โอเคครับผมก็อยู่กับเกมonepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 258 นะ ก็เป็น ID หลักก็ว่าได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าพลังก็อย่างที่เห็น 30 ล้านบวกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรนะครับสำหรับ ID นี้ ผมขอเปลี่ยนตาก่อนได้ปะเปลี่ยนกรอบดีกว่า เหมือนจะได้มาใหม่คืออันนี้ครับ นี่เทขึ้นป่ะ ก็พลัง 30 ล้านนะครับเลเวล 114 อันดับรันประลอง 86 ก็ อันดับรันประลองก็โอเคนะ อันดับพลัง 107 โอเคไม่ไกลมากนะครับ ผ่านด่าน 149 ตัวละครสุดแกร่ง 119 กิลอันดับที่ 2 ครับ ตัวละครระดับ SSR แล้วก็ SSR Plus นะครับจักรพรรดิเด็กนะครับผม บาคุซันจักรพรรดิเด็กร่าง 2 นะครับดวง SR Plus นะครับกระบองเหล็กเกริว โซนิกราชาทะเลลึกทัตสึมากิ พริสเนอร์นะครับใต้ดินดาร์กชายแทงท็อปมาสเตอร์คาบุโตะเกริววัคซีน วัคซีนอะตอมิก กระบองเหล็กร่างแรกนะครับเกโรกิโลยุงทัตสึมากิร่าง 2 G4 ปู่บอมโจเซ่ SSR โซนิกร่าง 2 ปิดท้ายด้วยฟูบุกิ SSR นะครับตัวละครก็ต้องบอกว่ามีให้เล่นหอมปากหอมคอนะ ของดองก็ยังมีอยู่บ้างนะครับตัวดำ67 ใบ ตัวเฉพาะ 54 ใบ ไอเทมปลุกตื่นมีหินพัฒนาปีศาจอยู่ 4 ชิ้นนะ โอเค ต่อไปเป็นตัวละครนะครับผมดวง 5 ดาวม่วงนะครับก็ตัวโกงอยู่แล้วนะครับ MVP อันดับ 1 เลยตอนนี้ ก็ไอเทม 3 ตา 5 นะครับเป็น HP นะครับเสียดายไม่มีสูตรสีทองนะแต่แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอ้กระบองเหล็กจะเต็มเลยโจมตีล้วนไอเทม 3 ดาวนะครับอาวุธ 3 ดาวน้ำตาอยู่ที่ 4 ดาว ต่อไปเป็นเกริวไอเทม 2 ตา 2 นะครับเป็น มือปืนโจมตีเหรอ ดวงโจมตีนะครับไอเทม 2 ตา 4 บอมไอเทม 2 ตา 3 นะครับ โซนิกไอเทม 3 ตา 4 นะครับผมความเร็วล้วนเลยโบนัส speed อยู่ที่ 3 แถวนะครับความเร็ว 1076 จักรพรรดิเด็กโอเค ก็น่าจะหมดไปเท่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวเราวันนี้ไปเขียนอะไรที่สิ้นสุดละกันนะ เปิดหรือยังวันนี้ วันอังคารน่าจะเปิดแล้วละมั้ง อาวุธ 3 ดาวก็มีทัตสึมากิแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนด้วยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวไปสู้เลยแล้วกันนะทีมหลักเราน่าจะเป็นทีมนี้แหละตอนนี้ก็เป็นทีมนี้นะครับสำหรับทีมหลักเรา ก็มาดูกันดีกว่าว่าจะตึงแค่ไหนนะฝังสี่เงาครับผม โซนิกเราความเร็วเยอะกว่านะเป็นไงล่ะติดโรอมตะครับ กระบองเหล็กครับผมพายุป่าเถื่อนหมุนครับชูมือขึ้นแล้วหมุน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 เป็นไงล่ะติดโรอมตะไป3ตัวนะครับ ตามด้วยด้วงครับผมระบำข้างพีหน้าใส่ทัตสึมากิซึ่งติดโล่อมตะก็ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่นะฝังสี่เงาครับ เราก็ยังไม่ติดโล่อมตะรอดตัวไปครับผมระบำข้างพินาศไป แต่ว่าก็ไม่เข้าอยู่ดีนะ พายุป่าเถื่อนของกระบองเหล็กครับของเขาก็อาวุธ3ดาวนะ แทบจะเหมือนกันเลยนะเนี่ย ตัวละครน่ะระบำข้างพินาศไปครับ ตุ้ม หลับไปครับผม ด้วงระบำข้างพินาศใส่ปู่บอมปู่บอมบอกว่าสบายครับ สบายมากครับผมปู่บอมเคริวอันติครับ ทุ่มไปเป็นไงล่ะ เหลือแต่เลือดน้อยๆทั้งนั้นเลยระบำข้างพินาศกลับมาครับผมใส่เกริวของเรา เกริวบอกว่าแบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวครับผมยุงตีธรรมดาไปติดร่องมาตาครับสำหรับเกริว ดวงระบำข้างพินาศต่อไปยุงเราก็จะไล่ตีแล้วนะ ก็ไม่ได้เห็นยุงมาแบบในทีมแบบนี้นานแล้วนะอันนี้ก็มาเห็นยุงกันอยู่นะครับบอมตีธรรมดาไปโอเคบอกผู้ซันตีธรรมดาก็เฉยๆนะครับ เกริวอันติมา รอบแรกก็ช่างยาวนานครับผม ยังไม่มีทีมไหนที่ตัวละครหายไปนะเพราะว่าเป็นคอบอมนะครับ ไม่ใช่คอเกริวนะมันแบบลำบากอยู่แล้วนะเอาฝังสี่เงาครับ ติดร่องมาตาครับยุงไล่ตี ต่อไปกระบองเหล็กครับพายุพาเถื่อน ชูมือขึ้นแล้วหมุนครับหมุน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 ตายไป2ตัวเลย ด้วงเราไม่ได้อันติไม่เป็นไรนะ แค่นี้ก็โหดแล้วนะ กระบองเหล็กนี่มีประโยชน์จริงๆนะมีประโยชน์กว่ากาโร่ด้วยปะเนี่ย โอเค มัน PVE ได้ด้วยไงสำหรับกระบองเหล็กเอาไปแบบเคลียร์ด่านแบบนี้มันก็ยังเป็นตัวที่โอเคอาจจะไม่ได้แบบ6ตัวแบบเนี้ยแต่ก็ 3-4 ตัวก็โอเค ระบำข้างพีหน้าใส่บอมเราครับก็สบายๆอยู่แล้วนะ โอเคอันตีไปเกริวยุงไล่ตีครับจึบชับจึบชับลาก่อยครับโซนิกนะ ระบำข้างพีนาศตู้ม ตีไปครับยุง ระบำข้างพินาศมาอีกอะ เจ็ดรอบมาตารัวๆนะทีมเราแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนตายเลย ทั้งวันครับบอกเลย บาคุซันตีมาก็นั้นๆนะครับเข้าสู่รอบที่3แล้วนะ ไปครับผมฝังสี่เงาไปโซนิก กระบองเหล็กลงไปนอนกับพื้น ลงยังลงยังลงครับผม แล้วก็พายุป่าเถื่อนไป ลาก่อยหรือเปล่าบาคุซัน ด้วงติดร่วงอมตะเราโดนสะท้อนตายไปเลยนะ2ตัว เกริวกับ โซนิกของเราตายไปที่เรียบร้อย กระบองฟื้นมาปั่นครับผม พายุป่าเถื่อน มาแล้วมาแล้วตอนนี้หมุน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  โอ้โหติดโล่อมตะรัวๆเลยไม่จบไม่สิ้นนะ สำหรับโล่อมตะเนี่ยคือนานจริง ระบำข้างพินาศครับ ตู้ม ระบำข้างพินาศกลับไป ตู้มไป โอ้โหนี่คือการต่อสู้แค่รอบเดียวนะกินเวลามาก เดี๋ยวตัวต่อไปตัวละครต่อไปก็น่าเกตคอเกริวก็บางขึ้นเรื่อยๆนะตัวละครใหม่มา โกเกสึมาเนี่ยมันจะทำให้เกริวหนาขึ้นหรือบางขึ้นนะเห็นเมื่อก่อนมันเป็นตัวแทนไงอันนี้ก็ไม่ได้ดู spoil นะครับว่าโกเกสึทำอะไรได้รู้แค่ว่ามีอีกาแค่นั้นจบครับผมแล้วก็เปลี่ยนท่ายืน ไม่รู้ว่าต่อไปนี้คือแบบ จะทำให้โล่หนาหรือบางขึ้นหรือเปล่านะ โอเค เอาปู่บอมตายคิดว่าตายไปแล้วนะเนี่ย ระบอมเครื่องพินาศครับ ตุ้มเป็นไง กระบองหายครับผมระบอมเครื่องพินาศ ตุ้ม แล้วก็ระบำเครื่องพินาศกลับไปนี่คือพลังเราเยอะกว่ามากนะแต่ว่าการต่อสู้ดูเหมือนสูสีนะ โอเคกระบองฟื้นมาครับผมปั่นไป ยังไม่พอครับพายุป่าเถื่อน โอ้โหนานไม่นานก็ดูเอาแล้วกัน โอเคจบรอบนะครับ <laughs> เราไปตีบอสได้ปะ ขอดูก่อนนะ โอเคตีบอสแค่รอบเดียวไม่น่ามีปัญหามั้ง ถ้าเราจัด full team ผมขอดูอันดับกิลก่อน อันดับกิลอันดับ2โอ้มีปัญหาแน่ แน่ปะ อีไม่เป็นไรหรอกตีบอสแค่ครั้งเดียว โอเคผมขอจัดเซตการตีบอสก่อนนะ ตัวตีบอส จักรพรรดิเด็กเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรเรามีกระบองเหล็กไว้แก้อยู่ เราต้องเอา G4 ลงอยู่แล้วนะครับ G4 ลง พลังเรา30ล้านคอเกริวผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่คอเกโร น่าจะเอาอยู่ ขาดสายพลังอีกตัวเหรอ ด้วงยืนแทงได้อยู่ คิดหนักเลยอ่ะ ถ้าเอา คอนี้ก็ยังขาดสายหมัดอีกตัว